สวัสดีฮะเพื่อนๆครับ เช่นเคยฮะ วันนี้ก็หลังจากแข่งรถเสร็จนะฮะก็นั่งอยู่ที่นี่ฮะ แม็กนางนวลนะฮะหรือเพื่อนเมฆนะฮะก็อย่างว่าวันนี้บอกตรงฮะอากาศร้อนมากเลยฮะ ผมมาถึงสนามช่วงประมาณสัก 10 โมงเช้านะฮะก็โอ้โห เยอะมากตอนนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะ ก็เหลือแข่งอีก1 วันนะฮะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ฮะรุ่นใหญ่นะฮะ หลังจากตอนนี้เราก็ผมก็แข่งเสร็จแล้วฮะก็เลยมานั่งเล่นที่นี่ฮะ เมฆแม็กนางนวลนะฮะ ก็เลยนั่งเล่นนะฮะ ยังคาชุดแข่งอยู่เลย เนี่ยฮะ แต่มันร้อนนะฮะก็เลยถอดออกครึ่งท่อนนะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยแล้วกันที่ยังไม่นอนนะฮะ FC พี่หมูหยองสวัสดีครับพี่หมูหยองสวัสดีอาหยอง นี่ครับเขมรดงนะฮะเพื่อนผมเอง <laughs> แม็กนางนวลนะฮะ วันนี้นะบอกตรงเลยว่านะ โฆษณาผลิตภัณฑ์แม็กนาโนเนี่ยมีเพื่อนๆให้ความสนใจกันมากเลย มากเลยทีเดียวนะเพราะว่า วันนี้ไม่ได้เน้นมาขายนะฮะเน้นมาแจกให้ เพื่อนๆทางบ้านได้ลอง
แล้วก็ให้คำแนะนำให้รู้ประสิทธิภาพ
ใช่ ก็ สาวๆไปไหนหมดก็ไม่รู้หายหมดแล้วกลับบ้านนอน
เฮ้ยสาวมาเข้ากล้องหน่อยมาเลยมาเลย
นะฮะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ก็สวัสดีทุกๆคนนะฮะก็ นี่ฮะ
แม็กนาโนค่ะ
แม็กนาโนนะฮะ พอดีมานั่งอยู่ที่บูธ นะฮะอ้าวบาสเข้ามาแล้วนะฮะบาสเห็นแม็กนาโนไหมบาส เห็นแม็กนาโนเปล่า เอาบาส นี่ฮะอยู่ที่แม็กนาโนนะฮะมีของดีฮะผมเลยมาอยู่ที่นี่ฮะ เป็นไงมี dance โชว์ด้วย ชื่ออะไร
ชื่อน้องเอค่ะ
น้องเออยู่จังหวัดอะไร
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีนะฮะเพื่อนๆก็อยู่มาไกลนะมาไกลๆนะ นี่ฮะ แม็กนาโนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆอยากเห็นแม็กนาโนใกล้ๆไหมฮะ เพื่อนๆอยากเห็นใกล้ๆไหมฮะ ถ้าอยากเห็นใกล้ๆกดหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวผมให้เห็นใกล้ๆแล้ว กดหนึ่งมา ยอดไลค์นี่ไลค์เกินไปเปล่าเดี๋ยวค้าง <laughs> กดหนึ่งมาแล้วกดหนึ่งมาเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแม็กนาโน นะฮะ พี่หยองเท่มากๆอะไรขาวบาส อะไรขาวเสื้อเหรอ การอะไรเนี่ยจากบุรีรัมย์ครับพี่บุหยอง FC นะฮะสวัสดี FC ด้วยนะฮะ เมาแล้วบ่เฮีย FC เฮียหมานอย่าพูดชื่อจริงเด้ นี่ครับสองสาว
เอาไว้สิเหงา สวัสดีค่ะ
โอบหน่อยโอบหน่อยบัว อุ้ยคนดูนะฮะจะทะลุพันแล้วนะฮะแป๊บเดียวนะฮะ
เข้ามาถึงพันแล้วแจกทางนี้ด้วย
โอ้ยกดหนึ่งมาแล้วกดหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูกดหนึ่ง
ถ้าเข้ามาถึง200,000เดี๋ยวจะเต้นให้ดู จะค่อยๆถอดทีละสายทีละสายเต้นให้ดู
เหรอ
<laughs> รอเล่น
นี่ฮะกดหนึ่งมาใครกดหนึ่งมาให้ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย
เดี๋ยวจะโพสท่าแปลกๆให้ดู
ใช่ โอ้ยตองหนึ่งมาเลยเนี่ยเยอะไปป่ะ นะตั้งใจดูนะ
โพสท่าไหน request มา
ตั้งใจดูนะโอ้ย800แล้วนะฮะเร็วมาก
จะให้ค้างชื่อไหนให้โพสท่าไหน request มาเลยค่ะ
อยากให้ค้างชื่ออะไรพูดมานะฮะ
<laughs>
ค่ะค่ะ
ครางชื่อไหนพูดมาครางชื่อบาสเหรอไหนไหนไหนพูดพี่บาสให้หน่อยดิ
พี่บาสเร็วๆ
พี่บาส
พี่บาสโปรเปด
พี่บาสอะไรนะคะ
โปรสปีด
บอกให้พี่บาสคอมเมนต์แมงนาโนก่อนแล้วเราจะค้าง
พี่บาสคอมเมนต์แม็กนาโนก่อน เดี๋ยวเราจะค้างชื่อ
อะไร
วิ่งมาเลยเขาตามไม่ตามมาเลย
โอ้โห นี่ฮะน้องๆจะแดนให้ดูนะฮะ
แม็กนาโนค่ะ
ค้างชื่อพี่หยองบ้าเหรอโอ้โหเฮ้ยมาค้างชื่ออะไรนี้ โอ้โหเอ้ย เสียแจ็คไม่เอานะ ตายอย่างงี้
ตืดตืด
<laughs> วันนั้นไม่ใช่ของผม
แม็กนาโนค่ะ
เพื่อน ไหนจุ๊บจุ๊บใส่กล้องใกล้ๆหน่อยดิ ว้า เป็นไงครับ นี่ฮะ น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะฮะก็มาไกลกันทั้งนั้นเลยฮะก็มาอยู่ที่นี่ประจำการกี่วัน2 วันเต็มๆนะฮะมาอยู่ที่นี่2 วันนะฮะ นะฮะ
อยู่กับผลิตภัณฑ์บูธแม็กนาโนนะคะ
แม็กนาโนถ้าอยากถ่ายรูปก็เข้ามาได้เนาะที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะอึดทนแรงค่ะ
และ อีกคนนึงอ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อมดค่ะชื่อมดค่ะ
ชื่ออะไรนะ
มดตะนอยค่ะ
มดตานอยนะฮะนี่ฮะน้องมดตานอย
รวบก่อนรวบก่อน
ใครอยากจะติดตามน้องสองคนนี้นะฮะ จะมีเฟซนะแต่โดนแฮ็กไป <laughs> จะบอกชื่อเฟซให้ได้หน่อยจะได้เข้าไปติดตามกัน ชื่อเฟซอะไร
ชื่ออัญญลินค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาหน้าเฟซ
เอาหน้าเฟซมานะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปติดตามน้องๆด้วยนะช่วยกดไลค์ด้วยนะ
แล้วเขาจะอยู่บูธแม็กนาโนตลอด
อ่าฮะเราจะให้ดูเฟซนะฮะหน้าเฟซนะฮะ ผมก็ไม่ได้เป็นเพื่อนหรอก โฆษณานะฮะให้น้องๆนี่เป็นไงคนนี้แดนกระจุยนะฮะ
นี่ค่ะ
โอเคโทษทีนะฮะ เห็นยังฮะ ชื่อนี้นะ แป๊บหนึ่ง ชื่อนี้นะฮะ เพื่อนๆคงแก๊ปไว้ทันนะ <laughs> แก๊ปไว้ให้ทันนะโอเคนะ โอเคนะ อ่ะกลับมาต่อ
อยากเจอมาหาได้นะคะบูธแม็กนาโนค่ะพรุ่งนี้อีก1วันค่ะกับสนามบุรีรัมย์ค่ะ
อ่าฮะ อยากได้มดอะไรเนี่ย
เอามดมาต่อยหน่อย
อ๋ออยากได้มด มดมีคนอยากได้อ่ะ
เอาอะไรดีคะ
งั้นเอาเล็บไปก่อนแล้วกันหนึ่งอัน
ตอนเล็บไปก่อน
พี่หยองอะไรเนี่ยอะไรพี่อยู่วัดธรรมกายเหรออหย่างวะ อะไรพี่อันนี้สนามบุรีรัมย์ นะฮะ ชื่ออะไรมั่งคนนี้ชื่อ
เอค่ะ
เอน้องเอบีนะน้องเอส่วนด้านบนน้องมดนะฮะ ว้าวว้าวอะไรเนี่ยโอเคนะฮะต้องใส่จะได้แล้ว นะฮะ นี่ฮะแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาเจอน้องได้นะฮะใครเนี่ยมาขายแมกนาโนในนี้ โอเคนะฮะบ๊ายบายทุกๆคนนะฮะบ๊ายบาย